ก็สวัส ดีทุกคนด้วยนะฮะ <laughs> โอเคทุกคน ซึ่งวันนี้คือผมก็จะมาทำการยึดที่1คืนนะฮะทุกคน โดยการใช้ทีมนี้นะฮะที่ผมจัดเตรียมมาเรียบร้อยเลยฮะทุกคนดูนะ นี่ฮะทุกคนนี่ ทีมของฟุบุกินะฮะทุกคนนะ นี่ผมเตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้ว โอเคมาผมก็ได้ทำการเตรียมเซต item ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนฟุบุกิจังเนี่ยเอาของ
Okay.
speed ไปนะฮะของโซนิร่าง2นะ ส่วนลี่จังเนี่ยยืมของทาโรมากิจังมานะฮะทุกคนผมต้องเรียกไปคืนนะไม่งั้นโดน แน่นอน แล้วก็นี่ฮะในภูเขาเนาะผมก็ยืมของด้วงมานะฮะ แล้วนี่คือผมยืมของจีนน้องมาเนาะ ออแมนนี่คือยืมของดาร์ชชายมาฮะตอนอาจจะมีข้อสงสัยนะฮะว่าออแมนเป็นสมาชิกของฟุบุกิด้วยเหรอ เมื่อก่อนอ่ะเคยเป็นนะฮะทุกคนผมเห็นในประวัติในเกมนะ เขาบอกว่าออแมนเนี่ยโดนไล่ออกฮะว่าใจร้อนเกินไปนะ ประมาณนั้นนะฮะทุกคนส่วนจากพระเด็กเนี่ยไม่เกี่ยวนะฮะทุกคนจากพระเด็กไม่เกี่ยวเนาะ <laughs> เอามาไปแค่คอเฉยนะฮะโอเคปะ เราก็ทำการเริ่มเลยนะฮะปะ
Okay.
ไหนที่1อยู่ไหนนะ ไม่ซูนิวโอ้โหมีแบบนี้ไม่ปวดขาแล้วนะโอเคทุกคนที่1ก็ประมาณ4 ล้านนะฮะทุกคนนะแต่ว่าทีมเขาก็ไปประมาณนี้ฮะทุกคนทำไมสุ่มได้แต่ออกกันวะเออใช่ข้างก่อนผมสุ่มได้แต่ออกป้องกันนะเนี่ยมันเป็นการบัฟนะฮะโอเคเนาะแต่ก็ช่างเหมือนฮะทุกคนปะทำการยึดคืนเลยนะ โอเคทุกคนมานี่มี spoil ด้วยนี่ spoil สิโอ้โหไม่ดีไม่ดีเลยโอเคก็มาไหมฮะ นี่ไงล่ะโจมตีไปฮะโอเค800,000นะถือว่า damage แรงมากฮะเปิดมาดูดีมากฮะ นี่ลบไปฮะทุกคน นี่1,100,000ฮะเอ้ยแรงอยู่นะแล้ว นี่ไงโจมตีไปฮะโอ้โหผมจำชื่อท่าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีให้อ่านเถอะ เลยว่าฮอนโจมตีมาฮะ ก็นี่ฮะ นี่ไงล่ะนี่จังดูเป็นตัวอย่างฮะทุกคนนี่ไงไม่จะท้ออย่างทีฮะทุกคน เอาไม่แมนติด stun นะโอเคมาพี่สาวโจมตีมาแล้วฮะทุกคนนะ นี่ไงล่ะโอ้โหแรงอยู่นะเนี่ย1 ล้านฮะ โอเคมาโลแข่งกันมาไปฮะ นี่ล่ะโอเคทุกคนแล้วก็พายุได้ลบไปฮะ แล้วเรื่องเนี่ย เอาจริงนะผมอยากจะสารภาพเลยนะฮะทุกคนว่าผมสู้ไปรอบหนึ่งแล้วนะแล้วผมแพ้นะฮะทุกคนนะ ผมเริ่มมาจัดทีมเล็กน้อยฮะทุกคน โจมตีมาฮะโอ้โหไม่เร็วไม่เร็วโอ้โห เยี่ยมนะฮะทุกคนเราถึงขั้นวิกฤตแล้วนะ โอเคทุกคนรัวไข่ก็มาไปทีนะท่านจะปิดฉากได้เลย โอเคทุกคนแล้วก็จะตีไว้นะ <laughs> โอเคทุกคนชนะชนะเอาชนะ โอเคสูสีอยู่เนี่ยสูสีอยู่ฮะนี่เนี่ย โอเคโอ้โหฟุบุกิยืนหนึ่งก็ธรรมดาอยู่แล้วนะ <laughs> โอเคฮะทุกคนเป็นไงกันบ้างฮะทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ